ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม อี พี ที่ สี่แปดสาม นี้นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่หนึ่งนะคะ เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนเก้านะคะ องค์ละ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ พี่ๆ องค์ละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ สององค์ ห้าร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน บาท อี พี นี้ อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม อี พี ที่ สี่แปดสาม นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่หนึ่งกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ๆนะ สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เก้าสาม เก้าหนึ่งหกหก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทาง มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อี รายการนี้รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงปู่อีด้านหน้า รายการนี้รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงปู่อีด้านหน้าค่ะ รายการที่หนึ่งด้านหลัง รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งด้านข้าง รายการนี้รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงปู่อีนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองนะคะ ด้านหน้า รายการนี้รายการที่สองด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่สองหลวงพ่อสมุเชื้อนะคะ รายการที่สองด้านหน้า ปีศูนย์หก รายการที่สองด้านหลัง รายการที่สองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อสมุเชื้อ ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคง รายการที่สามด้านหน้า รายการที่สามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่นะคะ พ่อคง รายการที่สี่ด้านหน้า รายการที่สี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย รายการที่ห้าด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร รายการนี้รายการที่หกเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะด้านหน้า รายการนี้รายการที่หกนะคะ รายการนี้รายการที่หกด้านหลัง รายการที่หกด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกค่ะเหรียญหลวงพ่อโสธร ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นพระขุนแผน รายการนี้รายการที่เจ็ดด้านหน้า รายการที่เจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดเหรียญหลวงปู่เอี่ยม รายการนี้รายการที่แปดด้านหน้า รายการที่แปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ต่อไปนะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะ รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง รายการที่เก้าด้านหน้า รายการนี้รายการที่เก้าด้านหน้า รายการที่เก้าด้านหลัง รายการที่เก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ รายการที่สิบด้านหน้า รายการที่สิบด้านหลัง รายการที่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดพระปิดตา สิบเอ็ดด้านหน้า สิบเอ็ดด้านหลัง สิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อพริ้ง สิบสองด้านหน้า สิบสองด้านหลัง สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสองเหรียญหลวงพ่อพริ้ง ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสาม รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อพานค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อพาน สิบสามด้านหลัง ปีหนึ่งเก้า รายการนี้รายการที่สิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อพาน ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ สิบสี่เป็นพระสมเด็จด้านหน้า สิบสี่พระสมเด็จด้านหน้าค่ะ สิบสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสี่พระสมเด็จนะคะ สิบสี่พระสมเด็จค่ะ ด้านหน้า รายการนี้รายการที่สิบสี่ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า สิบห้านะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการนี้รายการที่สิบห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินด้านหน้า สิบห้าด้านหลัง สิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบห้า รายการนี้รายการที่สิบห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกเป็นพระสมเด็จ สิบหกด้านหน้า สิบหกด้านหลัง หลวงปู่โต๊ะ รายการนี้รายการที่ สิบหกนะคะ รายการนี้รายการที่สิบหก รายการนี้รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดด้านหน้าค่ะ สิบเจ็ดด้านหลัง เหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรายการที่สิบเจ็ด รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด สิบแปดนะคะ ด้านหน้า สิบแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะ รายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดเป็นเหรียญพัดยศนะคะ สิบแปดเป็นเหรียญพัดยศนะคะ เหรียญหลวงพ่อบ่าย สิบแปดเป็นเหรียญพัดยศหลวงพ่อบ่ายค่ะ รายการที่สิบแปด สิบแปดด้านหน้า สิบแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบแปด ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้า สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีรายการที่สิบเก้าด้านหน้า สิบเก้าด้านหลัง สิบเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ยี่สิบเหรียญแม่ทัพ ยี่สิบด้านหน้า ยี่สิบด้านหลัง ยี่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่แพ้ว ยี่สิบเอ็ดด้านหน้า ยี่สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองด้านหน้าค่ะ ยี่สิบสองด้านหลัง ยี่สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามปู่ท้าวเวสสุวรรณโนค่ะ ยี่สิบสามด้านหน้า ยี่สิบสามด้านหลัง ยี่สิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่ออุปชาโมรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ด้านหลัง ยี่สิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ ยี่สิบห้าด้านหน้า ยี่สิบห้าด้านหลัง ยี่สิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกหลวงพ่อทวดด้านหน้า ยี่สิบหกด้านหลัง ยี่สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อทวด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดด้านหน้าค่ะ ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง ยี่สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง รายการที่ยี่สิบแปดด้านหน้า ยี่สิบแปดด้านหลัง ยี่สิบแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าพระปิดตาด้านหน้า รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าพระปิดตาค่ะ ยี่สิบเก้าพระปิดตาด้านหน้า ยี่สิบเก้าด้านหลัง ต่อไปรายการที่สามสิบ สามสิบเป็นพระหูยานด้านหน้า สามสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้า สามสิบเอ็ดด้านหลังหลวงปู่ทิม รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดหลวงปู่ทิมค่ะด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่ทิม ต่อไปรายการที่สามสิบสอง สามสองเป็นพระสมเด็จด้านหน้า รายการนี้รายการที่สามสิบสองพระสมเด็จ สามสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสองพระสมเด็จค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม สามสิบสามพระพรหมปัญโยนะคะ สามสิบสามด้านหน้าของหลวงปู่ดู่ สามสิบสามนะคะ ด้านหน้า สามสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสามค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบสามนะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่สามสิบสาม ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะ สามสี่หลวงปู่ทวดค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบสี่ด้านหน้า สามสี่ด้านหลัง สามสิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสี่ปู่ทวด ต่อไปรายการที่สามสิบห้า สามห้าพระปิดตา สามห้านะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบห้า ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบหก สามหกด้านหน้า สามหกด้านหลัง สามหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบหก ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดเหรียญพระพุทธชินราช สามเจ็ดด้านหน้า สามสิบเจ็ดด้านหลัง สามเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปด สามแปดนะคะ พระสมเด็จด้านหน้า สามแปดด้านหลัง สามแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบแปดพระสมเด็จ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า สามเก้าด้านหน้า สามเก้าด้านหลัง เหรียญหลวงปู่ศรีปีหนึ่งเจ็ด รายการนี้รายการที่สามสิบเก้าค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเก้า ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบ สี่สิบนะคะ ด้านหน้า สี่สิบด้านหลัง สี่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนะคะ เต่าหลวงพ่อหลิว รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดรุ่นสุขใจค่ะ วัดไร่แตงทอง รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดด้านหน้า สี่สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สี่สิบสอง สี่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม รายการนี้รายการที่สี่สิบสองด้านหน้า สี่สองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม สี่สิบสามนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ รายการที่สี่สิบสาม รายการนี้รายการที่สี่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่นะคะ ด้านหน้า สี่สิบสี่ด้านหลัง พระเจ้าตนหลวง ปีหนึ่งสอง รายการที่สี่สิบสี่ รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้าค่ะ สี่ห้าด้านหน้านะคะ เหรียญพ่อกวย สี่สิบห้าด้านหน้า สี่ห้าด้านหลัง สี่ห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบห้า ต่อไปรายการที่สี่สิบหก สี่หกเหรียญพระพุทธชินราช สี่สิบหกด้านหน้า สี่หกด้านหลัง สี่หกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบหกเหรียญพระพุทธชินราช ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด สี่เจ็ดพระปิดตาด้านหน้า สี่สิบเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดพระปิดตา รายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดพระปิดตาด้านหน้า สี่เจ็ดด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปด สี่แปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อลี ของหลวงพ่อดำนะคะ หลวงพ่อดำปีหนึ่งหกนะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อดำปีหนึ่งหก สี่แปดนะคะ สี่แปดด้านหลัง สี่แปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบแปด ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้า สี่เก้าด้านหน้าหลวงพ่อคล้าย สี่สิบเก้าด้านหน้า สี่เก้าด้านหลัง สี่สิบเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบ ห้าสิบด้านหน้า พระพุทธชินราช ห้าสิบ ห้าสิบด้านหลัง ห้าสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบนะคะ พระพุทธชินราช ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ด ชินราชเขาลอยค่ะ ห้าสิบเอ็ดด้านหน้า ห้าสิบเอ็ดด้านหลัง ห้าสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสอง ห้าสองเหรียญหลวงพ่อมุ้ย ห้าสิบสองด้านหน้า ห้าสองด้านหลัง ปีหนึ่งสอง ห้าสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม ห้าสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ ห้าสิบสามเหรียญหลวงปู่ไข่ด้านหน้า ห้าสามด้านหลัง ห้าสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสามเหรียญหลวงปู่ไข่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ค่ะ ห้าสี่ด้านหน้า ห้าสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้า สิบสี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้านะคะ หลวงพ่อพรหม ห้าสิบห้า หลวงพ่อพรหมปีศูนย์เจ็ดวัดช่องแค ห้าสิบห้าด้านหลัง ห้าห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบห้า ต่อไปรายการที่ห้าสิบหก ห้าหกนะคะ ปู่เอี่ยมวัดหนองพวง ห้าหกด้านหน้า ห้าหกด้านหลัง ห้าหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบหก ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะ ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ห้าสิบเจ็ดด้านหน้าค่ะ ห้าเจ็ดด้านหลัง ห้าเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด ห้าแปดนะคะ แม่บุญเรือนค่ะ ห้าสิบแปดด้านหน้า ห้าแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดแม่บุญเรือน ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า ห้าเก้าด้านหน้าค่ะ เหรียญกะโหลก ห้าสิบเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้า ต่อไปรายการที่หกสิบ หกสิบนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงิน หกสิบด้านหน้า หกสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบจอบหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ หกสิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก หกสิบเอ็ดด้านหน้า หกสิบเอ็ดด้านหลัง ปีหนึ่งหก หกสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสอง หกสองนะคะ เหรียญพ่อเดิม หกสองด้านหลัง หกสิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสองเหรียญหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่หกสิบสาม หกสามรูปหล่อไม่ทราบที่ หกสามด้านหลัง หกสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสาม ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ หกสิบสี่นะคะ พระพุทธชินสีห์ หกสิบสี่ด้านหน้า หกสี่ด้านหลัง หกสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสี่ ต่อไปรายการที่หกสิบห้า หกห้าด้านหน้า หกห้าด้านหลัง หกห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบห้า ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหกเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ รายการที่หกสิบหกด้านหน้า หกหกด้านหลัง หกหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบหก ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ด หกเจ็ดเหรียญหลวงพ่อพรหม หกสิบเจ็ดด้านหน้าปีหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดด้านหลังวัดช่องแค หกเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่หกสิบแปด หกแปดรูปหล่อด้านหน้า หกแปดด้านหลัง หกแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบแปด รูปหล่อไม่ทราบที่ โทษทีค่ะ รายการที่แปดสิบสามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ หนูพยายามอ่านให้แล้วนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ รายการที่ห้าสิบแปด โทษทีค่ะ เอ่อ รายการที่หกสิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ รายการที่หกสิบแปดนะ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้า หกเก้าด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่หกสิบเก้า หกเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบด้านหน้า เจ็ดสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อค่ะ เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อด้านหลัง เจ็ดสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เจ็ดสิบเอ็ดรูปหล่อหลวงพ่อกล่อมนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดรูปหล่อหลวงพ่อกล่อม ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสองเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสองด้านหน้า เจ็ดสองด้านหลัง เจ็ดสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสามหลวงพ่อทวด เจ็ดสิบสามหลวงพ่อทวดด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสามหลวงพ่อทวดนะคะ เจ็ดสามด้านหน้า เจ็ดสามด้านหลัง เจ็ดสิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสาม ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสี่ด้านหน้า เจ็ดสิบสี่ด้านหลัง เจ็ดสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะ เจ็ดสิบสี่เหรียญหลวงพ่อชมนะคะ เจ็ดสิบสี่เหรียญหลวงพ่อชม รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่เหรียญหลวงพ่อชมค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดห้าด้านหน้าค่ะ เจ็ดสิบห้าด้านหลัง หลวงพ่อบทน้อย รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบห้าเหรียญหลวงพ่อบทน้อย ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหก เจ็ดหกด้านหน้า เจ็ดหกด้านหลัง เจ็ดสิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหก ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะคะ ท่านท้าวพรหมธาดาค่ะ ด้านหน้า รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดแปดนะคะ หลวงพ่อทวด เจ็ดแปดด้านหลัง เจ็ดแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบแปดค่ะ หลวงพ่อทวด รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบแปด หลวงพ่อทวด ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้า รายการสุดท้าย เจ็ดสิบเก้า รายการสุดท้ายของ อี พี นี้เป็นเหรียญหล่อพระพุทธวิริยากรค่ะ เหรียญหล่อพระพุทธวิริยากรนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเก้า ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ เหรียญหล่อพระพุทธวิริยากรนะคะ เจ็ดสิบเก้า ด้านหลัง เจ็ดเก้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ค่ะวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องอ้าว <laughs> ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางมีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไป แม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ